สวัสดีครับสวัสดีครับซุ้ม ส.สุริยันต์ฟาร์มนะครับตื่นเช้ามาก็ไม่ได้ทำอะไรมากนะครับ เนื่องด้วยเวลาเราน้อยเนาะนะครับ แล้วก็ ให้อาหารไก่นะครับ ปล่อย ให้เดิน นะครับเดินเล่นนะครับคลายคิงนะครับ ตัวนี้ก็เป็นพ่อไก่ครับผมนี่ พ่อไก่อันทรงคุณค่าหรือเปล่า รอดูการจ่ายลูกอย่างเดียวครับผมตัวนี้ นะครับ รับรองว่า น่าจะ แบบว่าใช้ได้อยู่นะครับ นี่ผมก็ได้ไปแอบดูลูกแล้วครับลูกชุด2ได้ประมาณ5ตัวแล้วนะครับแม่กำลังฟักต่อนะครับ ขอว่ามันได้สัก7ตัวนะครับถ้าได้7ตัวนี้ก็ดีมากนะครับ นี่คู่เกิด ตัวนี้พ่อไก่ครับผมนี่ สีสันสวยงดงามนะครับ มาล่อลำวงวิ่งออกตีหัวล่างวิ่งออกตีหัวล่างนะครับเอี้ยวๆนิดนึงนะครับ นี่ กำลังสมบูรณ์ครับมา ทำเนื้อทำตัวใหม่รอผสมกับแม่ต่อไปนะครับตัวนี้รอชมได้เลยนะครับว่า จะเป็นแบบไหนนะครับสำหรับผมมันว่ามองว่าโอเคแล้วนะครับ สำหรับซุ้มเล็กๆนะครับจะเป็นซุ้มใหญ่ผมก็ไม่แน่ใจว่าเขาจะมอง แบบเดียวกันกับผมไหมนะครับ เดี๋ยวรอบต่อไปก็นู่นครับจะเป็นแม่นู้นนะครับ เราเข้ากับแม่นู้นนะครับกำลังกินน้ำอยู่นะครับรอทำตัวใหม่นะครับนี่ กับตัวนี้นะครับ ลอย2โล9 3โลนะครับ ว่าจะเลี้ยงชนก็ไม่ได้ชนแล้วนะครับรออย่างเดียวนะครับ รอการผสมนะครับ ตัวนี้ แล้วก็รอชมการจ่ายลูกนะครับลูกชุดแรกได้ประมาณ3เดือนกว่า4เดือนนะครับ รออีกนิดหน่อยนะครับก็เตะเช็คได้แล้วนะครับเดี๋ยวรอ ไปก่อนนะครับผมนะครับนี่ ตัวนี้ก็สีสันสวยงดงามดีนะครับ นี่ครับผม พระเจ้าบุญรอดเรานะครับนี่แข้งนะครับ นี่ รอ ตอนนี้มีเลี้ยงอยู่1 2แล้วก็3นะครับแต่ว่ามองดูแล้ว ฝนตกบ่อยนะครับพื้นที่ไม่เอื้ออำนวยนะครับผมคงจะได้ ผสมเพาะพันธุ์ไปก่อนนะครับ โน่นนะน่าจะหาที่ฟักแล้วนะครับน่าจะหาที่ไข่แล้วนะครับดูอาการแล้วนะครับ น่าใกล้จะสมบูรณ์แล้วนะครับเดี๋ยวรอเข้าไปผสมกับตัวนี้ต่อนะครับ กับพ่อไก่ ตัวนี้นะครับตอนนี้ผมใช้ตัวเดียวนะครับไม่ได้ใช้ตัวอื่นนะครับมีแค่ตัวเดียวนะครับนี่ ใช้ตัวนี้ไปก่อนนะครับ นี่ สีสันสวยงามดีนะครับผมชอบสีสันด้วยนะครับ แล้วก็สีสันนี่สวยงามดีนะครับผมเลยชอบนะครับสไตล์นี้นะครับ สีสวยมากนะครับ หนูนะสีเยียนะครับเยียเทาลายนะครับ สวยมากนะครับตัวนี้นะฮะนี่ พ่อไก่นะครับ เนี่ยตัวเมียมาแล้วครับรอผสมใส่ตัวเมียตัวนี้นะครับ เนี่ย เดี๋ยวออกมานี่คู่เกิดเก่งนะครับตัวเมียนี้นะครับนี่ฮะนี่ตัวนี้ คู่เกิดเก่งมากนะครับ เนี่ย เดี๋ยวรอดูนะครับว่าจ่ายลูกมาจะเป็นแบบไหนนะครับ ตัวเมียก็จะมีอยู่ประมาณตอนนี้ มีอยู่3แม่นะครับ ที่คัดไว้เรียบร้อยด้วยสายตาเรียบร้อยนะครับ ไม่ตามสาย นะครับผมนะคัดด้วยสายตาคู่เกิดนะครับ คู่เกิดเก่งนะครับ แล้วก็ ด้วยสายก็มีนิดหน่อยนะครับแต่ผมจะเน้นคู่เกิดเก่งซะมากกว่านะครับ เพื่อจะมาเข้ากับตัวนี้นะครับ อนาคตก็จะเป็นพ่อไก่ยาวเลยนะครับ ผมมีการไม่มีการเปลี่ยนนะครับ นอกจาก เราผสมพ่อนี้กับแม่นี้กับแม่ศึกษาแม่แล้วนะครับได้ตัวเมียมาเยอะ ถ้าจะทำต่อก็ต้องเป็นการนำเข้าตัวผู้มาใหม่นะครับ ผมจะไม่ผสมพ่อกับลูกนะครับ ผมก็จะหานำเข้าตัวผู้มาใหม่นะครับ ผมคิดไว้แล้วว่าตัวนี้มันมีล่อมีวิ่งนะครับมีฉลับมีตีแล้วนะครับ ถ้าเราขาดทางไหนแล้วก็เน้นหาตัวผู้ทางนั้นมานะครับเพื่อจะมาผสมนะครับแต่ผมมองดูแล้วตัวนี้มันขาดเรื่องการ สปีดขานะครับแต่ล่อก็ล่อจริงครับล่อจริงนะครับ แต่การสปีดขายังไม่เยอะสำหรับผมนะครับ ผมชอบอยู่นะครับ ผมก็เลยมองว่าต้องหาตัวผู้ที่มันสปีดขาเร็วๆนิดนึงนะครับ เพราะว่าผมจะไม่ให้เจ็บตัวเลยนะครับผมนะครับ แต่บางคนเขาก็มองว่ายังไงก็เจ็บตัวเหมือนเดิมนะครับใช่ครับแต่อย่าให้เจ็บเยอะนะครับ เนี่ย พ่อไก่ก็ ตอนนี้ก็ประมาณ น่าจะเข้าประมาณปี8 เดือนแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับพ่อไก่ตัวนี้นะ เดี๋ยวผมก็จะทำเนื้อทำตัว ทำให้สมบูรณ์ก่อนนะครับ ฉีดยาบำรุงร่างกายแล้วก็ ออกแดดเลี้ยงทำเนื้อทำตัวใหม่นะครับแล้วเราค่อยมา ผสมใหม่ครั้งหนึ่งครับน้ำเชื้อจะได้ดีๆนะครับ มีเวลาน้อยก็คงจะทำได้ประมาณนี้นะครับพี่น้องนะครับ สำหรับการ เลี้ยงผมก็ นี่สีสันหน้าตาเนี่ยสวยงามมากนะครับตัวนี้นะครับนี่ฮะนี่พ่อไก่ นะครับ นี่แผ่นหลังใหญ่นะครับ แข้งสวยแข้งเดือยดีนะครับ เนี่ย ลูกมาเนี่ยรับรองว่าสวยงามแน่นอนนะครับนี่ครับผมตัวนี้ นะครับดูครับ ขนคอขนเนี่ยสีสวยมากนะครับพ่อไก่นะครับ นี่ ผมว่าจะเลี้ยงชนบอกว่าไม่ชนแล้วดีกว่านะครับ ทำเป็นพ่อไก่ยาวนะครับเดี๋ยวมันจะเสียไก่ก่อนนะครับ ผมก็จะทำเป็นพ่อไก่ ถ้าจะนำเข้าผมก็จะนำเข้าตัวเมียอีกสักหนึ่งตัวนะครับ เพื่อที่จะมาพัฒนาอีกนะครับเพราะว่าผมคิดไว้ว่าจะทำให้มันถึง100ตัวก่อนนะครับ ถ้าเราทำถึง100ตัวมันก็ จะมีให้คัดเยอะนะครับ สำหรับผมก็อยากทำให้มันถึง100ตัวนะครับ พี่น้องที่รับชมอยู่นะครับรอก่อนนะครับที่ทำแบ่งนะครับ ยังไม่พร้อมที่จะแบ่งนะครับเนื่องด้วยไก่ ยังไม่ถึง ตามที่ผมกำหนดไว้นะครับ ถ้าผมจะแบ่งก็น่าจะอีกปีหน้านู่นแล้วครับผมนะครับผมจะผสมไปเรื่อยๆนะครับให้มันได้เยอะๆก่อนนะครับ ด้วยลูกตัวนี้ทั้งหมดนะครับ ผมจะไม่แบบว่าเอาไก่ทางอื่นมาผสมหรือว่ามาพูดคุยหรือว่ามา หลอกขายนะครับไม่มีทางนะครับ พ่อนี้พ่อเดียวนะครับ นี่ฮะ เพราะว่าผมวัดคัดด้วยสายตาทั้งหมดนะครับพี่น้อง นะครับผมจะไม่แบบว่า พูดเอาเองหรือว่าคุยเอาเองนะครับว่าแบบไหนแบบไหนนะครับ ตอนนี้ก็กินข้าวอิ่มแล้วนะครับ เดี๋ยวรอแค่ป้อนยาบำรุงนิดหน่อยนะครับผมก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับ เนื่องด้วยทำอะไรมากไม่ได้นะครับเพราะว่าฝนตกนะครับแต่ก่อนผมก็จะลูบน้ำ ออกแดดนะครับแต่ตอนนี้ฝนตกมืดครึ้มเลยนะครับ ก็ทำอะไรไม่ได้ครับผมนะครับ ฝากพี่น้องด้วยนะครับซุ้มส.สุริยันต์ฟาร์มครับผมนะครับเป็นซุ้มมือใหม่นะครับ แต่ว่าตั้งชื่อด้วยชื่อตัวเองเลยนะครับผมนะครับ รอชมการจ่ายลูกรอชม การพัฒนานะครับของผมนะครับ การพัฒนาไปเรื่อยๆของผมนะครับรับรองว่า ผมว่าน่าจะดีนะครับน่าจะไปได้อยู่นะครับเพราะว่าผมเน้น1คู่เกิดเก่งนะครับ2สายตานะครับ3ก็สายนิดหน่อยนะครับไม่ได้แบบสายแบบบู๊วังอลังการนะครับผมเคยตามสายแล้วมันไม่ได้ครับผมนะครับ ผมอาศัยด้วยการมองเอาดีกว่านะครับ มองหาคู่เกิดเก่งนะครับมันจะไม่ค่อยพลาดนะครับ ถ้าเราไปตามสาย ไม่รู้ว่าเขาผสมมาทางไหนทางไหนบ้างนะครับเพราะว่าสายนั้นสายนี้ก็ซื้อมาสุดท้ายก็ ทำอะไรไม่ได้นะครับผมนะครับต้องเน้นที่คู่เกิดเก่งด้วยนะครับ เวลาพี่น้องจะซื้อหรือว่าจะซื้อไก่หรืออะไรต่างๆเนี่ย ขอชมคู่เกิดด้วยนะครับ ขอชมคู่เกิดด้วยนะครับเราจะได้รู้ว่าแนวทางการพัฒนาของเราจะไปทางไหนนะครับผมนะครับ สำหรับผมก็ทำแบบนี้ประจำนะครับ เห็นคู่เกิดเก่งแล้วก็ถามตัวเมียบ้างถามอะไรบ้างนะครับผมนะครับ ถ้าเราไม่ถามถ้าเราไม่นั่นแล้วก็ จะเสียเวลาเปล่านะครับผมนะครับ ซุ้มส.สุริยันต์ฟาร์มครับผม